สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับ The First Story ครับผมเอ่อเช้านี้เลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เมื่อวานเป็นวันลอยกระทงนะครับ เช้านี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาตกปลา ตอนนี้ผมอยู่เป็นเอ่อหมายธรรมชาติหมายคลองนะครับ ถนนอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลย สุดยอด เพราะเมื่อคืนฝนตกนะครับโหเพื่อนๆดูปลาขยับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยปลาขยับนะครับ เนี่ยคลองมันจะยาวไปเลยนะ ลักษณะหมายจะเป็นอย่างนี้นะครับโหผมไม่น่าเสียงดังเลยอะเมื่อกี้ปลาขยับเพียบเลยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะได้ตัว ดูรถ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพรถผมก่อน วันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์เข้ามา โอ้โห ยับครับเพื่อนๆ ดูถนนดิ แบบเนี่ยเลื้อยเป็นงูเลยอะเกือบเข้าไม่ได้นะ เออ ฝั่งตรงเนี้ยก็จะเป็น เอ่อ ทุ่งเขาเรียกว่าอะไรวะ ทุ่งนา เออ ทุ่งนา เมื่อกี้จะเรียกว่าทุ่งข้าว <laughs> เออ โอเคเพื่อนๆ วันนี้เช้านี้นะครับ เรามีเวลากันไม่มากนะ สายๆผมจะมีภารกิจต่อนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นเทศกาลเกี่ยวพวกปลานา แล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวฟองน้ำก็มาเยอะนะครับ เราก็จะมาลองหาปลาช่อนนาดูนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนี่เป็นเสียงเสียงปลากัดเนี่ยเสียงปลากัดดังมากอ่ะ เออ มีลุ้นนะเช้านี้ ผมว่ามีตัวแน่นอนนะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมง ผมออกมาตอนมันหกโมงครึ่งนะ เออ กว่าจะมาถึงก็เนี่ยแหละคานขี้โคลนเข้ามา โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตอนตกปลากันจ้ะ โอเคครับ ผมจะเริ่มตีแล้วนะ ไม้แรก ไป ไม้แรกนะ หมานไหม เพื่อนๆ เสียงปลาแบบ เสียงปลาเยอะมากนะครับ แบบ แบบรอบตัวเลยอะ เสียงขยับ เสียงแบบกัดปลาเล็กอะไรเงี้ย เช้านี้แบบเออ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวสูงนะครับ ดูดิวันนี้เราจะได้ตัวไหม เหยื่อที่ผมใช้นะครับ เป็นกบยางนะ เป็นกบยาง แล้วก็คันที่ใช้นะ เป็นเบสแปดสิบเจ็ดนะ มีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีมอง เนี่ย ปลาขยับเต็มไปหมดเลยอะ หรือว่าเราต้องขยับไปมุมอื่น เดี๋ยวเราขอ เดี๋ยวเราขอซ้ำตรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆ โห หมายแบบสวยๆอย่างนี้ อากาศแบบนี้ผมอยู่ได้ทั้งวันเลยนะ ไม่รู้มันเป็นปลาอะไรเพื่อนแบบเต็มไปหมดเลยอะ ไม่แน่เรา เดี๋ยวเราอาจจะต้องขยับไปอีกที่หนึ่งนะครับ
Okay.
ลืมเซตเบรก เกือบไปแล้ว หมายเนี้ยนะผมมาผมเคยได้บ่อยอยู่นะ ป่าหมายเนี้ยปลาเยอะนะครับ มีทั้งครอกด้วยนะ แต่ว่าก็อาจจะมีอาการระแวงนะครับ ปลาค่อนข้างเชี่ยวนิดนึงนะครับ หมายนี้เพราะว่าคนก็ผ่านมาเยอะนะครับ มัน มันเป็นหมายแบบข้างทางอ่ะติดถนนนะ แล้วก็คนเข้าเยอะนะครับ แล้วมัน บางทีแบบบางทีปลามัน มันระแวงอ่ะ มันโดนทั้งเหยื่อสด บางทีก็โดนทั้งเหยื่อปลอมนะครับ เพราะบางทีผมมาเนี่ย ผมเจอบางคนเขาก็เอาเหยื่อสดมาตีนะ
Wow.
อืม มีอาการไล่ไม่รู้อะไรนะ โอเคครับปลาขยับเยอะมากนะครับก็ เมื่อกี้เราใช้เหยื่อสีเขียวนะครับมันไม่กินนะผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อ มาใช้เหยื่อสีดำดูนะครับเพื่อนไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะแต่ปลาเยอะจริงๆนะเมื่อกี้ปลาช่อนนี่กระโดดกัดลูกปลาแบบขึ้นผิวน้ำเลยนะแบบเห็นเห็นเลยเห็นตัวเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูครับเพื่อนๆว่ามันจะกัดไหมนะกบยางสีดำนะ
Okay.
เนี่ยปลาขยับเยอะมากครับ โอ้โหเพื่อน โอ้โหมันกัดไม่โดนโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยครับเมื่อกี้โอ้โหมันกัดไม่โดนเสียดายอ่ะเห็นไหมน่าจะเห็นนะในกล้องอ่ะ มันกัดไม่โดนครับสีดำครับเอาแล้วสีดำเดี๋ยวเราตีซ้ำที่เดิมนะ ไม่รู้เป็นเพราะเปลี่ยนสีกบยางหรือเปล่าหรือเพราะว่าเราตีไปเจอตัวนะเมื่อกี้แต่ผมก็ตีตรงนั้นหลายรอบนะเออมันไม่กัดเว้ยพอมาใช้สีดำปั๊บใส่เลยเมื่อกี้แต่หมายนี้ปลาช่อนเยอะจริงๆครับเพื่อนแต่ว่าก็ค่อนข้างระแวงที่ผมบอกคือคนมันเข้าเข้าออกออกทั้งวันอะ
Okay.
เมื่อกี้คือเป็นคลื่นมาเลยนะเป็นคลื่นมาปุ๊บ มันกัดไม่โดนครับ แต่ถ้าเกิดที่นี่กัดนะมันมีไซส์ทั้งนั้นเลยนะที่ผมได้อะ วันนี้อากาศดีครับแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าฝนตกด้วยนะแล้วก็เมฆเยอะอาจจะเป็นเพราะว่ามรสุมหรือเปล่าเฮ้ย โอ้ไม่ใช่ครับปลาน้อยมันไล่เมื่อกี้กัดคันกระตุกเลย เดี๋ยวเราลากผ่านนะครับมันขยับผมพยายามจะตีให้ถึงฝั่งฝั่งนู้นนะเพราะว่าถ้าเราตีตกน้ำเนี่ยมันจะเสียงดังอ่ะแล้วบางทีปลามันจะตื่นนะครับถ้าเราตีขึ้นฝั่งแล้วเราค่อยๆลากลงมาเนียนๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์กัดมันจะสูงกว่านะครับสำหรับ
Okay.
เพื่อนๆที่ตกปลาอยู่แล้วคงจะทราบกันดีนะแต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับที่ทำให้ปลากัดง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าหมายคุณต้องมีปลาด้วยนะ ดูหมายดีมีชัยกว่าครึ่งนะครับเราไปตกตรงที่มีปลาเปอร์เซ็นต์กัดมันก็สูงครับแต่ถ้าเราไปเทคนิคดีขนาดไหนไปกัดตรงที่ไม่มีปลาก็เท่านั้นครับไอตัวเมื่อกี้มันเงียบไปเลยอะไม่รู้หายไปไหนแล้วอะโอ้เสียดายตัวใหญ่ด้วยนะปลาหลุดมักใหญ่เสมอใช่ปะ เนี่ยคือเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยมันขยับมันอะไรตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวผมย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าเพราะฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้ามตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันจะสามารถตีในมุมที่แบบหลากหลายได้มากกว่านะฝั่งนี้มันติดสวะติดต้นกระถินติดอะไรหลายๆอย่างนะเดี๋ยวลองมุมมุมตรงนี้อีกทีหนึ่งถ้ามันยังไม่มีอาการเดี๋ยวผมจะย้ายฝั่งละเพราะว่าเช้านี้เราก็มีเวลาไม่เยอะด้วย
Okay.
แต่เมื่อกี้ตรงหน้าตาลิ่งตรงนี้มันมีกัดผมทีนึงนะมันจะเป็นปลาเล็กอะแบบกำลังจะลากขึ้นฝั่งเลยกัด โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราย้ายฝั่งกันดีกว่าจะได้ไปตีตรงที่มันมีมุมหลากหลายมากขึ้นนะครับโอเค เละแต่เช้าครับเพื่อนๆเราเข้ามาลึกสุดเท่านี้นะเพราะว่าไปต่อไม่ได้ละถนนมันลื่นมากนะครับดู เดี๋ยวผมจะต้องเดินนะ ดูจากสภาพถนนแล้วแบบแย่มากอ่ะเดี๋ยวผมจะต้องเดินนี่ขนาดเดินยังลื่นนะเพื่อนๆดูดิแบบมันเป็นขี้โคลนเลยอ่ะเนี่ยดูขาผมที่แบบ เนี่ย โคตรเละเละแต่เช้านะครับโอ้โหนี่ถ้าเมียรู้นี่เมียด่าตายห่าเลย ก็สำหรับฝั่งนี้นะผมต้องเดินเข้าหมายนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันเข้าไม่ได้นะแล้วก็ถ้าเราเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ยเกรงว่าปลามันจะตื่นนะครับถ้าเราเข้าหมายได้เงียบที่สุดมันก็จะดีมากนะ เนี่ยเราก็ค่อยๆย่องเข้ามาปกติหมายเนี่ยมันไม่เละขนาดนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนะครับแล้วก็ในที่หมายเนี่ยปกติมันจะเป็นมีบัวแทรกๆแต่เนี่ยคือไม่มีบัวเลยเอออันนี้คือไม่มีบัวเลยนะน้ำมันท่วมหมดนะบัวมันเลยแบบหายหมดเลยเนี่ยด้านขวาผมเนี่ยเป็นทุ่งนาเลยนะเดี๋ยวให้ดูในทุ่งนากำลังออกข้าวนะเดี๋ยวเริ่มเหลืองๆแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราถึงแล้วเดี๋ยวเราตกปลาต่อขอผมติดกล้องก่อนนะเนี่ยปลาขยับด้วย นี่ปลากัดหนึ่งตัวนี่ผมปิดคลิปเลยนะ เช้านี้นี่เละมากแล้วอะแบบกลับบ้านไปไม่รู้จะอยู่สภาพไหนนะอือหือเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนปลามันเยอะจริงๆผมบอกเลยเห็นเมื่อกี้ป่ะแต่แม่งแปลกมึงจะเกิดมาเป็นปลาช่อนทำไมวะมึงเกิดมามึงเจอเหยื่อแล้วมึงหนีเนี่ย เดี๋ยวเราลองตีข้ามไปฝั่งนู้นดูนะครับ แดดเริ่มมาแล้ว กัดหน่อยเร็ว จะปิดคลิปแล้วคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าผมมีเวลาน้อยนะอาจจะเป็นแบบช่วงเช้าได้ออกมาตกปลานะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ภารกิจเยอะนะครับไม่ค่อยได้ออกไปทำคลิปมีเวลาจะทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูเยอะๆนะ เมื่อวานวันลอยกระทงอะเพื่อนๆไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างครับส่วนผมนะเมื่อวานไม่ได้ไปเลยอยู่บ้าน ยังมีชาวบ้านขับรถผ่านนะครับคือมันเป็นทางที่แบบมันอยู่ริมถนนเลยอะแล้วมันก็คนมันเข้าถึงง่ายนะครับหมายนี้ปลามันเยอะแต่มันค่อนข้างจะระแวงนะเดี๋ยวเราขยับไปข้างหน้าอีกหน่อยดีกว่า ดูทางดิแบบโคตรเละอะคือถ้าผมขี่มอไซค์มามันก็ต้องเร่งเครื่องดังไงพอมันเร่งเครื่องเสียงดังมันก็ปลาตื่นทีนี้แล้วเดินดีกว่านะจริงมันมันไม่เป็นแบบเนี้ยรถมันขี่มอไซค์เข้ามาสบายมากเลยเมื่อกี้มันกัดแถวๆตรงนี้นะตรงตรงนี้เลยที่ว่ามันกัดตอนแรกนะเราจะรอดแห้วไหมเนาะผมนะถามว่าผมไม่ค่อยมีดวงเรื่องการตกปลาเท่าไหร่นะ บางทีไปด้วยกันเนี่ยกับเพื่อนสองสามคนอะแม่งตกที่เดียวกันเลยผมมาตีที่ตรงนั้นอะตั้งนานมันก็ไม่กัดเพื่อนผมมันเดินมาตีอยู่สองสามทีเรียบร้อยครับเอาตัวไปเลยแต่ผมก็ชอบตกนะ ถามว่าตกปลาถามว่าอยากได้ปลาไหมก็นิดนึงแหละครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะตกปลาก็ต้องอยากได้ปลานะครับผมชอบบรรยากาศของการตกปลามากกว่ามันได้อยู่กับธรรมชาติมันก็เนี่ยเสียงนกเสียงกานะเสียงลมพัดนั่นปลาขยับเห็นไหมนั่นปลามันเยอะนะเพื่อนๆแต่ว่าเนี่ยมันระแวงอย่างที่ผมบอกอะเราลองเปลี่ยน action เหยื่อดูไหมเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นเป็นลักษณะเหมือนมีคลื่นตามมานะแต่อาจจะเป็นกระสูบหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มันตามดูเหยื่อ แต่มันไม่กัดนะครับผมบอกเลยแบบเราตีไปอย่างเงี้ยเหยื่อปลามันเห็นเหยื่อเรานะแต่ว่า มันระแวงครับเมื่อกี้ผมเห็นเป็นคลื่นมาวืบมันก็ตุ๊บคันกระตุกนะแต่มันแบบดูดอะเสียงมันดูดอะเพราะว่าอย่างหมายเนี้ยมันมีกระสูบด้วยนะครับเพื่อนๆกระสูบก็มีนะปลาช่อนก็มีกระสูบก็มี เรียบร้อยครับเพื่อนๆเป็นไปตามคาดครับโดนผบโทรตามแล้วนะเรายังพอมีเวลาอีกประมาณสักสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวไม่แน่นะผมกลับไปทำธุระเสร็จผมอาจจะออกมาตกปลาอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะอาจจะไปหมายอื่นด้วยนะเดี๋ยวขอดูบรรยากาศฟ้าฝนก่อนนะครับ
Okay.
เรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับตกแล้วกัดเลยตกแล้วกัดเลยเรียบร้อยครับมาแล้วปลาช่อนเช้านี้ฮะเฮ้ยอย่าหลุดนะ มาแล้วครับปลาช่อนเรียบร้อยฮะโอ้โห กำลังจะกลับบ้านพอดีนะเออได้แล้วครับปลาช่อนหนึ่งตัวโอเคเดี๋ยวขอปลดปลากันนะเพื่อนโอ้โหวันนี้แตกแล้วพันก็แปดสิบเจ็ดนะครับสวยงามครับโอเคเดี๋ยวปลดปลากันเพื่อน
Okay.
เช้านี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเนี่ยช่วงสายๆนะถ้าเกิดว่าผมเสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยวไงผมอาจจะออกมาตกปลาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับก็เช้านี้ก็เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะว่าเรามีภารกิจต่อนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมีปัญหาได้นะเดี๋ยวเราจะออกมาต่อไม่ได้นะครับโอเคเช้านี้ก็เป็นผลงานปลาช่อนนะหนึ่งตัวปลายาวเท่า
Okay.
gripper ปล่อยไปดีกว่านะครับเอาคลิปนี้เราจะปล่อยนะเจ้าตัวเล็กนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยเข้าไปนะปล่อยน้องไปก่อนโอเคไป
Okay.
โอเค เดี๋ยวเราหาตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่า เช้านี้ถือว่าได้ผลงานครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่รถ ตอนนี้นะเราก็จะถึงรถแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ย คอมเมนต์กันไว้ได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ ใครที่กดแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับ The First Story อี พี หน้าเจอกันจ้า จะลงนาเฮ้ย โอ้ โอ้ย ตายตายตายกูตายกูตาย